อย่างที่เห็นไปตอนต้นคลิปนะคะว่าเราเนี่ยได้ unbox มังงะมาใหม่ มีทั้งหมด 3 เรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นไงกันบ้างเรามาดูกันนะคะ จริงๆเนี่ยเราแกะไอซีลของ เล่มเก่าออกนะ เพราะว่ามันมีฝุ่นเยอะ แล้วก็มันขาดด้วยเพราะว่าเขาปั๊มอันนี้มา มันเป็นหนังสือลดราคานะคะ อันของสยามอินเตอร์ อันนี้คือชื่อเรื่องว่า โรคร้ายกลายพันธุ์มนุษย์ ก็เป็นไปตามชื่อเรื่องเลยก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคระบาดชนิดหนึ่ง ซึ่งจะระบาดยังไงต้องขออ่านก่อนนะ จากที่อ่านรีวิวมาเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อเรื่องจะออกแนว วิทยาศาสตร์สักหน่อย ซึ่งเราเป็นคนชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ก็เลยอยากลองซื้อมาอ่านดูนะคะ ในเซตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 14 เล่มจบนะสำหรับอันนี้ ส่วนเรื่องต่อมาจะเป็นเรื่อง พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ อันนี้มี แอนิเมชัน ไม่ใช่แอนิเมชันสิอนิเมะ yeah อนิเมะด้วยนะคะ เพราะว่า เราอะยังไม่เคยดูอนิเมะนะ ต้องบอกก่อน แต่มีคนบอกว่ามันสนุก มังงะมันสนุกกว่า เราก็เลยลองซื้อมังงะมาอ่านดูนะ มันมีทั้งหมด 20 เล่มจบ จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่บ้านเด็กกำพร้าจนถึงอายุ 12 ขวบถึงจะออกจากบ้านได้ แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์วุ่นๆขึ้น ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ยังไงนั้นเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราเพิ่งได้หนังสือมาวันนี้นะ ส่วนเรื่องต่อมา ชื่อเรื่องว่า Not Life เกมรักเกมลุย อันนี้เลย อันนี้ราคาถูกมากเลยนะ ตอนเราซื้อมา มันเป็นเซต10เล่มจบ ในราคา 99 บาท ไปตามกันนะ ใครที่อยากเก็บมังงะที่แบบว่า เฮ้ย ยังไม่มีกำลังพอ เล่มนี้เลย เริ่มเล่มนี้เลย เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายพระเอกเนี่ยเป็นอัจฉริยะด้านวิดีโอเกม แล้วเขากำลังจะสร้างเกมใหม่ที่แบบเป็นสุดยอดแห่งเกมให้ได้อะ แต่แล้วมันก็เกิดเรื่องราวขึ้น ซึ่งเรื่องราวนั้นเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะเราเพิ่งได้หนังสือมาวันนี้ ส่วนตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นนิยายของอา ซื้อมาให้อาอ่าน ชื่อเรื่องว่ามายากับราชัน
และนี่คือหนังสือทั้งหมดที่เราได้มาในครั้งนี้นะ สำหรับใครคนไหนที่เคยอ่านเรื่องพวกนี้แล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันหน่อยนะใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้มันเป็นคลิปแรกของเรา ถ้าเราพูดอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรผิดแปลกไป พูดอะไรแบบเอองะเกินไปก็ขออภัยด้วยนะ สุดท้ายนี้ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้า เรามาดูกันว่าจะไปเป๋าฉีกเรื่องอะไรกันต่อ จะไปหมดกับเรื่องอะไร จะไปซื้ออะไร จะไปใช้อะไร เรามาติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอลาตัวอะไรก่อน ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันครั้งหน้า ขอไปอ่านการ์ตูนกันนะ อ่านนิยายเฉย อ่านการ์ตูนดี